ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆหน่อย อันนี้ขอแบบ feel enjoy แล้วนะ
Enjoy
เมื่อกี้แบบเป็นทางการไป
20 เมษายน
ล็อกแล้ว 20 เมษายน
ช่อง 9 กด 30 นะคะ
ช่อง 9 กด 30ฝากแล้วลงเร็วมาก
อันนี้ฝากเขาเหรอ
เขาไปชมในโรงตอนแรกด้วยใช่ปะ
สามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยเด็ก
อะไรแล้วชื่ออะไรบ้างครับ character เป็นยังไงบ้าง
ครับก็สวัสดีนะครับพวกเราเป็นนักแสดงจากเรื่องซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับผมโบ๊ทยงยุทธครับรับบทเป็นเฮียสอนครับ
ครับผมโอ๊ตภาสกรครับ รับบทเป็นจวินครับ
สวัสดีครับยุ่นพลสนุครับรับบทเป็นเฮียไทยครับ
สวัสดีครับผมปันปันครับ ปันจิราธนาพัฒน์รับบทเป็นเฮียแชมป์ครับ
แต่จริงเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไร
เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวในซีรีส์ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักของ วัยแบบว่าวัยทำงานเนาะกับเด็กฝึกงานคนหนึ่ง แล้วก็แบบสองคนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนร่วมงาน ใช่มันจะเป็นสองเส้นเรื่องที่แบบว่ามาเจอกัน ค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่หลากหลายสำหรับใครที่แบบลองดูใน pilot แล้วก็ตัว trailer อะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่สองคู่นะฮะมีคู่หนึ่งที่เป็นคู่หญิงๆเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เขาติดภารกิจในการประกวดมิสแกรนด์อยู่
ติดมานานแล้ว
ติดมานาน
ไม่เจอหน้านาน
ไม่เจอหน้านานฝากบอกว่าคิดถึงด้วยนะครับ
เอาคู่เราก่อนอย่างนะจากการที่รักกันกลายเป็นว่ามาเป็นความรัก
เรียกว่าเป็นความรักดีหรือเปล่าก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับว่า เส้นเรื่องของคู่ของผมกับโบ๊ทเนี่ยครับที่เป็นจวินกับเฮียสอนจะเป็นยังไง ก็อยากให้ติดตามดูมากกว่าว่า มันจะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งเรื่องราว มีทั้งการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้าง ก็ความรักจะเกิดขึ้นได้ไง ก็รอติดตามได้เลยครับ
อย่างตัวอย่างที่ออกมาคือแซ่บมากนะ
โอ้โห
ก็อันนั้นแค่ตัวอย่างครับจริงๆจริงๆอยากให้แบบว่าไปติดตามในเรื่องดีกว่ารับรองว่ามันน่าจะแซ่บมากกว่าที่
เรียกว่าที่เห็นแค่น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มมาก
ยิ่งกว่าน้ำจิ้มอีกนะ อาจจะมาแค่เกลืออย่างเดียวก็ได้ที่ดูไป
จริงๆตอน สารภาพตามตรงว่าตอนเจอกันครั้งแรกตอนนั้นคือมาเข้าบทด้วยกันเนี่ยก็ตกใจเพราะว่าโบ๊ทมันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพลังงานสูงมากๆแล้วแบบตัวผมก็คือแบบเทียบเขาไม่ได้เลยคือเหมือนพอได้มาทำงานจริงๆเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขาอะไรเงี้ยก็ทำให้ตัวผมเนี่ยพัฒนาขึ้นมา ก็ขอบคุณโบ๊ทมาก
ก็ขอบคุณโบ๊ทเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโบ๊ทอะทำการบ้านในเรื่องนี้มาประมาณปี2 ปีแล้วเนาะก็แบบว่าจะเข้าบทบาทในเป็นการเป็นเฮียสอนได้ดีมากๆเลยก็สามารถส่งบทต่อกันได้ก็เข้าใจกันได้ง่าย
อย่างที่เขา
แรกแรก
แรกๆครับ
แรกๆครับ
หลังๆก็
หลังๆคือปล่อยจอยครับชิวๆเลย
มึงเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยมึงทำเลย
จะทำอะไรยินยอมแล้ว
ทำไมเรายอมง่ายจังนะ
มันบ่อยครั้ง มันเรียกว่าเป็นความเคยชินดีกว่าไม่ใช่ความยอม
นะครับขายเลยคู่เรามันมียังไงบ้างกับเรื่องนี้
มันจะเป็น
ความแซ่บนะ
ความน่าจะเป็นความแซ่บครับที่แบบว่าเหมือนความแอบผมว่าทุกคนอาจจะรู้สึกแบบว่ามาดิกลากับความแบบรู้สึกว่าแบบแอบ แอบแอบอะไรไปดูเดี๋ยวไปดูในเรื่องดีกว่า
ไปดูดีกว่าครับ
ครับผม
ใช่
คู่นู้นบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ มันแซ่บเหมือนกันนะโอเค
ก็ไม่เท่าคู่เขา ดูจากตัวอย่างก็รู้ละอาจจะเป็นแบบน่ารักน่ารักกันมากกว่าแต่ก็มี
ใช่
เฮ้ยแต่ดูในมอนิเตอร์ก็
แซ่บๆบ้าง
อยู่นะ
อยู่นะ
หรอ
ใช่
ไม่เห็นคุณอยู่หน้ามอนิเตอร์
อ๋อไม่รู้เลย
น่ารักน่ารักดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคู่เราเป็นไงบ้างคะร่วมงานกันคู่เรา
โอเคครับทำงานง่ายดีครับสะดวกสบาย
ใช่ครับก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยแต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันดีครับผมก็ร่วมกันทำงานกันมีความสุขครับ
ก็ love scene ฉ่ำเหมือนกัน
ก็ประมาณนึงนะ
love scene ก็ ใช่ฮะมันจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ครับจากเริ่มจากเป็นเพื่อนในออฟฟิศเป็น แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจากคนคุยไปเรื่อยๆครับผม ก็ต้องรอติดตาม
ยุ่นเองสอนยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
สอนยังไงบ้าง
สอนน้องเหรอ
เออ
ก็สอน คร่าวๆครับแต่ว่า ควรเล่นแบบเราไม่ได้เก่งเราก็แค่แบบเคยทำงานมาเยอะก็ เล่นประมาณนั้นประมาณนี้แล้วก็แบบให้น้องเขาไป adapt ในการใช้งานเอาส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่จริงคู่เรามันฟินคู่เขาไหมคะฟินกว่ายังไง
ฟินกว่ามันออกแนวฟินแต่เขาใน feel เถื่อน เรียกว่าเถื่อนเลยครับ
คือสองบ้านเนี่ยตอนถ่ายเนี่ย mood จะต่างกันเลยคือเหมือน
ใช่
ใช่ฮะใช่
แบบฝั่งนั้นจะเป็นแบบว่าเหมือน feel คฤหาสน์ครับอันนี้จะเป็นกระต๊อบกลางนา
ใช่
เปรียบเทียบนะ
ใช่ครับ
จริงจริงจริง
feel นั้นความรู้สึกนะครับไม่ใช่สิ่งที่เห็นในภาพนะครับ
แล้วแต่ครับทุกคนว่าทำไมต้องดูเรื่องนี้
ทำไมต้องดูเรื่องนี้ ทุกคนก็จะเห็นทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งในบทบาทที่โอ๊ตเคยได้รับก่อนหน้านี้ตัวผมเองอะไรเงี้ยครับจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆความ
อืม ใช่ครับ
challenge ของเราต่างๆทั้งรวมถึงพี่ยุ่นด้วยน้องปันปันด้วยที่แบบว่าเข้ามาทำใหม่ๆอะไรเงี้ยครับจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆในซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราทั้งสี่ ใช่
ใช่ครับก็จริงๆก็อยากให้ดูนะฮะเนื่องจากว่า นิยายเป็นนิยายที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ยอดคนดูเยอะมากนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นในนิยายเรื่องนี้นะครับ ก็คาดหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในผลงานของพวกเราทั้ง4คนแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะครับ
นี่เหรอคะ
ก็เป็นซีรีส์แบบ rom-com นะแบบ ไม่คิดอะไรมากแบบดูสนุกสนุกแล้วก็ฟินฟินไปด้วยอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนน่าจะชอบแนวนี้มันผ่อนคลายดีนะครับ
ก็พี่ๆทุกคนก็ได้พูดหมดแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็ฝากเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กด้วยแล้วกันครับผมทางช่อง MCOT ครับช่อง 9 ครับ ช่อง
ช่อง9กด30
3 ช่อง 9 กด 30 ครับผมแล้วก็ทางออนไลน์ครับ iQIYI ครับผมแล้วก็
เริ่มเรื่องที่20 เมษายน
20 เมษายน
ได้เริ่มวันที่
ไป 20ฝากด้วย20 เมษายนช่อง9กด 30
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับผมวันที่ 20 เมษายนครับ ช่อง 9 กด 30 ครับผม
โอเคค่ะ insert
โอเค insert จ้า
เอาสี่คน
บาจา
สี่คนคู่นี้นะต้องลงหนึ่งสองสามจ้าขอบคุณครับ
เดี๋ยวเหรอ
พี่เบิร์ดเชิญจ้า
ปิดได้เหรอ
ตรงนี้ครับโลกครับผมมือถือนี้นะหนึ่ง
อยู่ได้หมด
โอเค
สองสามครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ไว้พี่ทู อันนี้เป็นตรงกลางลูก
อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับมีความสุขครับมีความสุข
เยอะมากมึงอ่ะ
ดู
สี่คนนะลูกก็นี้นะสี่คนนะหนึ่งสอง
เสร็จแล้วมาตรงกลางนะลูกนะ